สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเรื่องที่ 1 ไม่น่ารอด หรือสนั่นลิเวอร์พูลเตรียมปลดสล็อตเล็งตัวแทนเรียบร้อยแล้ว เรื่องที่ 2 ทางเลือกสุดท้ายลิเวอร์พูลอาจจำใจสละแม็กอลิสเตอร์ในดีลสลับขั้วแลกตัวคามาวิงก้าจากราชันชุดขาว เรื่องที่ 3 เบเกเนลแผ่นดินไหวที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแมนยูสั่งปลดอมริมเอฟเฟกต์ส้มหล่นลิเวอร์พูลจ่อปิดดีลมาร์เกฮีร่วมกรงหงเรื่องที่ 4 ลิเวอร์พูลอ่านเกมขาดเผยเบื้องลึกเมินอมริมก่อนโดนผีสั่งปลดชี้ระบบหลัง 3 คือจุดตายทำดิวล่ม เรื่องที่ 5 เบงกิเนลหงแดงจองลงหน้าลิเวอร์พูลจ่อปิดดีลทัดลา NDI กำแพงเหล็กเซเนกัลรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการปี 2027 และเรื่องสุดท้ายลอกตำราเปื่อนหงแดงถึงเวลาต้องกลืนเลือดใช้โมเดลอาร์เซนอลปลดล็อกร่างทองกาเฟนแบร์ทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ในสรุปข่าวลิเวอร์พูลรอบเย็นนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปจวดกันเลย เราเริ่มต้นกันที่เฮ้ยสงสัยสีบัวยั่งและข้าวพดมึงโอ้ยจะแม่นมาแห้งและบักสล็อตเอ่ยทำให้มาแพ้อาร์เซนอลสัปดาห์นี้เรียบร้อยแล้วครับผมว่าพี่น้อง หรือสนั่นนะครับลิเวอร์พูลเตรียมปลดอาร์เนอร์สล็อตเล็งตัวแทนเรียบร้อยแล้ว หงแดงลิเวอร์พูลนะครับตกเป็นข่าวเตรียมปลดอาร์เนอร์สล็อตออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมและเล็งกุนซือคนใหม่เอาไว้แล้ว วันที่ 6 มกราคมนะครับรายงานจากฟิจเจตสื่อดังของสเปนรายงานมาว่าหงแดงลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษเตรียมปลดอาร์เนอร์สล็อตออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมภายในสัปดาห์นี้หลังพาทีมทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ ปัจจุบันนะครับลิเวอร์พูลรั้งอันดับที่ 4 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกมี 34 คะแนนแต่ตามหลังจากฝูงอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลถึง 14 คะแนนโอกาสป้องกันแชมป์เลือนลางสุดขีดแถมเริ่มมีแฟนบอลบางกลุ่มเริ่มทนไม่ได้เรียกร้องให้ปลดอาร์เนอร์สล็อตออกจากตำแหน่งเพื่อหาตัวแทนมาพลิกสถานการณ์ของทีมให้ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่รายงานล่าสุดจากสื่อแดนกระทิงดุอ้างว่าลิเวอร์พูลตัดสินใจไปแล้วว่าจะปลดอาร์เนอร์สล็อตภายในสัปดาห์นี้และได้เริ่มกระบวนการการหากุนซือคนใหม่แล้วโดยมีสตีเวน เจอราร์ดอดีตกองกลางกัปตันทีมเป็นหนึ่งในตัวเลือกลำดับต้นๆเพราะสโมสรเชื่อว่าด้วยบุคลิกความเป็นผู้นำของเจอราร์ดรวมไปถึงประสบการณ์ในการค้าแข้งและงานกุนซือนั้นจะเหมาะสมกับการเข้ามารับงานใหญ่ครั้งนี้สำหรับเจอราร์ดนะครับที่เคยพากลาสโกว์เรนเจอร์คว้าแชมป์ลีกสูงสุดของสกอตแลนด์เมื่อฤดูกาล 2020-2021 ว่างงานจากกุนซือมาตลอดนับตั้งแต่แยกทางกับอัลอิติฟักสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียเมื่อปีที่ผ่านมาซึ่งเจอราร์ดน่าจะพร้อมเข้ามารับงานคุมทีมหงแดงเบื้องต้นระยะสั้นอย่างน้อยจนจบฤดูกาลนี้ แต่นี้นอกจากเจอราร์ดแล้วเจอร์เก้นคล็อปอดีตสุดยอดกุนซือของหงแดงก็มีข่าวเชื่อมโยงกับการกลับมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์เช่นกันหากสุดท้ายสล็อตโดนปลดออกไปจริงๆนะโอ้โห มันจะยั่งอยู่บ่ล่ะครับพี่น้องโอ้ยจะเป็นข่าวปลดนี่มึงแรงคักอีหลีครับพี่น้องผมก็ไม่ได้อยากจะอันนำเสนอเลยล่าสุดนี่ก็ไปผิดใจกันกับอันท่านริชาร์ดฮิลอีกครับพี่น้องเอ้ยมันสิไหวอยู่บ่ล่ะครับสล็อต ก็ต้องรอดูเลยนะฮะถ้าผลงานไม่ดีไม่ได้ไป top four เนี่ยไม่เหลือแล้วฮะแบบเนี้ย ลอกตำราปืนหงแดงถึงเวลาต้องกลืนเลือดใช้โมเดลอาร์เซนอลปลดล็อกร่างทองกาเฟนแบก เมื่อซีไซนะครับแม้ศักดิ์ศรีจะค้ำคอแต่สถานการณ์บีบบังคับลิเวอร์พูลอาจจะต้องยอมวางอัตราแล้วหันไปศึกษาคัมภีร์ความสำเร็จของคู่ปรับตัวฉกาจอย่างอาร์เซนอลหากหวังจะพาขุมกำลังชุดนี้กลับไปถลิงบัลลังก์แชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้ง สัญญาณอันตรายใต้สถิติไร้พ่าย แม้ทัพหงส์แดงนะครับจะรักษาสถิติไม่แพ้ใครมา9นัดติดต่อกันแต่เนื้อในกลับไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิดรูปเกมที่ติดขัดกลายเป็นคำถามใหญ่ โดยเฉพาะเมื่อต้องมองข้ามไหล่ไปดูอาร์เซนอลจากฝูงที่โกยคะแนนทิ้งห่างพวกเขาไปไกลแล้วถึง14คะแนนสิ่งที่ทำให้ปืนใหญ่บินสูงคือการบริหารจัดการตลาดนักเตะที่เฉียบคมจนลิเวอร์พูลต้องยอมรับว่าต้องลอกการบ้าน ซูเปอร์ดี้ไร้เอฟเฟกต์พิมพ์เขียวที่หงต้องทำตาม จุดเปลี่ยนสำคัญของอาร์เซนอลก็คือการคว้าตัวมาตินซูบิเมนดี้เข้ามาเป็นคุณพยาบาลหน้าแผงหลังการเข้ามาของเขามันคือการปลดล็อกกุญแจมือให้กับดีแคนไรท์จนสามารถเติมเต็มเกมรุกได้อย่างอิสระและโชว์ฟอร์มระดับเวิลด์คลาส และนี่คือสิ่งที่ไรอันกาเฟนแบกกำลังโหยหาหากลิเวอร์พูลยอมทุ่มงบดึงเบอร์ 6 ธรรมชาติระดับท็อปเข้ามากราเฟนแบกจะถูกดันขึ้นไปเป็นอาวุธหนักในเกมรุกทันทีเหมือนที่ไรอันบาเบลเคยลั่นวาจาเอาไว้ว่ากราเฟนแบกยังมีของดีที่รอวันระเบิดหากได้เล่นในตำแหน่งที่ถูกต้อง 2 จิ๊กซอว์มหาปลัยใครคือคำตอบ เพื่อลดความเสี่ยงลิเวอร์พูลต้องล็อกเป้าไปที่แข้งที่พิสูจน์แล้วในพรีเมียร์ลีกเท่านั้น 1. อดัมวอร์ตันจากคริสตัลพาเลซดาวโจรในวัย 21 ปีที่เล่นนิ่งเหมือนแข้งเก๋าสไตล์การคุมจังหวะที่ยอดเยี่ยมคือเดอะมูสสำหรับการสร้างทีมระยะยาว 2. คาร์ลอส บาเลบา ไบรตันตัวตึงที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุดในขณะนี้แต่หงแดงต้องรีบหน่อยเพราะแมนยูก็พร้อมปาดหน้าคว้าตัวไปร่วมทัพเช่นกัน บทสรุปจากหลังสนามการเรียนรู้จากคู่แข่งไม่ใช่เรื่องน่าอายแต่มันคือทางลัดสู่ความสำเร็จหากลิเวอร์พูลต้องการปลดล็อกศักยภาพสูงสุดของทีมการยอมเดินตามรอยอาร์เซนอลในครั้งนี้อาจเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่หายไป แล้วคุณคิดว่าใครคือเบอร์ 6 ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับลิเวอร์พูลล่ะครับอดัมวอร์ตันหรือคาร์ลอส บาเรวา Breaking News สงครามน้ำหมึกเพียสสวนหมัดโรมาโน่ปมดิวเคียซ่า หงแดงลั่นไม่ปล่อยคืนหมาลาย ระเบิดความมันนอกสนามนะครับเมื่อสองยักษ์ใหญ่แห่งวงการข่าวฟาดฟันข้อมูลกันยับ หลังเกิดกระแสข่าวลือสะพัดว่าเฟเดริโกเคียซ่าปีกขวัญใจเดอะค็อปเตรียมเก็บกระเป๋าอำลาถิ่นแอนฟิลด์เพื่อกลับไปซบม้าลายยูเวนตุสในตลาดหน้าหนาวนี้ โรมาโน่เปิดฉากยูเว่เดินเครื่องนักเตะมีใจ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับเจ้าพ่อตลาดการซื้อขายนักเตะทำเอาโซเชียลมีเดียแทบแตกหลังอ้างข้อมูลสุด exclusive ว่ายูเวนตุสได้รุกคืบเจรจากับลิเวอร์พูลและเอเย่นต์ของเคียซ่าแล้ว ผมยืนยันด้วยความมั่นใจยูเว่พบกับฝั่งลิเวอร์พูลแล้วและสัญญาณจากตัวนักเตะคืออยากกลับอิตาลีตอนนี้ลูกบอลอยู่ที่เท้าของลิเวอร์พูลว่าจะตัดสินใจอย่างไรโรมาโน่กล่าวผ่านช่อง YouTube Channel ส่วนตัว ล่าสุดเจมส์เพียรสวนทันควันไร้สาระไม่มีมูลความจริง แต่ไม่ได้ปล่อยให้แฟนบอลรอนานนะครับเมื่อเจมส์เพียรเหยี่ยวข่าวสายตรงค่ายเดอะแอตแลนติกระดับที่ 1 ออกโรงหักหน้าทันทีโดยยืนยันหนักแน่นว่าเรื่องทั้งหมดไม่มีในสารบบ ลิเวอร์พูลไม่ได้รับการติดต่อใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นแบบทางการหรือลับๆจากยูเวนตุสสโมสรยังมองว่าเคียซ่าคือฟันเฟืองสำคัญและเขาก็มีส่วนร่วมกับทีมต่อเนื่องตลอด 5 นัดหลังสุดเพียรฟาดกลับผ่าน X Twitter วิเคราะห์วิกฤตทำไมหงแดงถึงปล่อยไม่ได้แม้สถานการณ์ของเคียซ่าในฤดูกาล 2025-2026 จะดูยากลำบากหลังได้สตาร์ทเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกเพียงแค่นัดเดียวแต่กูรูสายหงแดงก็มองว่าการปล่อยเขาออกไปนะตอนนี้คือความบ้าคลั่งด้วยเหตุผลดังนี้ 1. ขุมกำลังจำกัดดาวรุ่งของอาร์เนอร์สล็อตไม่ได้หนาพอที่จะเสียใครไปกลางคัน 2. อะไหล่ชั้นดี แม้ลงเล่นไปเพียง 20 นัดแต่ศักยภาพของเคียซ่าคือสิ่งที่ทีมขาดไม่ได้ในการลุ้นแชมป์ช่วงโค้งสุดท้าย 3. เงื่อนไขเหล็กลิเวอร์พูลจะพิจารณาปล่อยตัวก็ต่อเมื่อได้ตัวแทนใหม่ระดับเกรด A เข้ามาเสริมทัพก่อนเท่านั้นบทสรุปตราบใดที่ยังไม่มีใครย้ายออกประตูทางออกของเคียซ่าถูกปิดตายแน่นอนนะฮะเฮ้ยกูสีเสื้อผู้ใดล่ะวะตอนนี้มีแต่เที่ยหนึ่งมาเล่นกันเลยเว้ยบาทตอนนี้โอ้ยกูเลยยอมบักเที่ยหนึ่งทั้งหลาย เบเกอร์หงแดงจองล่วงหน้าลิเวอร์พูลจอปิดเดียวทัลลา NDI กำแพงเหล็กเซเนกัล รอวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการปี 2027 นะครับ ข่าวดีนะที่เมอร์ซีไซส์ลิเวอร์พูลเดินหน้าแผนล่าลายเซ็นเพชรเม็ดงามแห่งแอฟริกาเสดังปุดข่าวหงแดงเตรียมเผด็จศึกคว้าตัวทัลลา NDI ประกหลังดาวรุ่งในวัย 17 ปี หลังระเบิดความแกร่งในศึกฟุตบอลโลกU17 ปีทว่าเดี๋ยวนี้แฟนบอลต้องรอนานจนถึงปี 2027 เนื่องจากติดกำแพงกฎเหล็กหลังบริติ นิวคูลิบาลีรู้จักกำแพงยักษ์วัย 17 ปี เอลเฮจิมอลทลา NDI นะครับเซนเตอร์แบ็กซ้ายธรรมชาติจากอัลติ FC กลายเป็นชื่อที่แมวมองทั่วโลกต่างจับตามองโดยจุดเด่นเกินวัย 1. ความแข็งแกร่งรูปร่างสูงใหญ่ประทะหนักหน่วง 2. เจ้าเวหาสติลูกกลางอากาศกินขาด 3. ประสบการณ์ตัวหลักทีมชาติเซเนกัลชุดU17 ปี ลงสนามครบทุกนาทีในฟุตบอลโลก ไซคูเซดีนักข่าวสายเจาะลึกรายงานมาว่าเดี๋ยวนี้อาจปิดกล่องภายในไม่กี่วันข้างหน้า หลังลิเวอร์พูลประทับใจพัฒนาการที่ก้าวกระโดดของเจ้าหนูรายนี้ เงื่อนไขเวลาทำไมต้องรอจนถึงปี 2027 แม้จะเซ็นสัญญาสำเร็จนะครับแต่กฎการย้ายทีมต่างชาติหลังเบรติกระบุชัดสโมสรพรีเมียร์ลีกห้ามคว้านักเตะอายุต่ำกว่า 18 ปี ดีเดย์ NDR จะอายุครบ 18 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 6 มกราคมปี 2027 ไทม์ไลน์แฟนบอลจะได้เห็นเขาสวมยูนิฟอร์มหงส์แดงอย่างเป็นทางการในอีก 2 ปีข้างหน้าเท่านั้น โปรเจกต์ฟิวเจอร์ลิเวอร์พูลเสริมทัพเลือดใหม่ต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่ NDR นะครับลิเวอร์พูลกำลังปูพรมสร้างทีมแห่งอนาคตด้วยแข้งดาวรุ่งอีกหลายราย NVNG N ดุกเววัย 17 ปี ยักษ์ปักหลั่นส่วนสูง 6 ฟุต 5 นิ้ว เตรียมเข้าแคมป์ยูเยอร์ปีกรกฎาคมนี้ ดาราจิอิเคมิวัย 15 ปีวันนี้คิดจากเชลติกที่ถูกวางตัวเป็นแกนหลักรุ่นเยาว์อัปเดตหลังบ้านชุดใหญ่ใครคือตัวจริงในลิสต์ในขณะที่กองหลังชุดปัจจุบันเริ่มมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนสโมสรยังคงขยับตัวอย่างระมัดระวัง เป้าหมายหลักมาร์เกฮีพาเลตคือเบอร์หนึ่งที่สโมสรต้องการตัวในซัมเมอร์แคนดิเดตมักซองราคัวและนาธานคอลลินยังอยู่ในข่ายพิจารณา ข่าวลือดิวเจเอลออเดเนสถูกปัดตกไร้ข้อมูลความจริง บทสรุปนะครับท่ามกลางสถานการณ์ที่ต้องลุ้นว่าอาร์เนอ สล็อตจะเสริมทัพทันทีในหน้าหนาวนี้หรือไม่ลิเวอร์พูลเลือกเดิมพันกับการวางรากฐานระยะยาวให้มั่นใจว่าแผงหลังของทีมจะยังคงแข็งแกร่งไปอีกทศวรรษนะครับ ด่วนทางเลือกสุดท้ายลิเวอร์พูลอาจจำใจสละแม็กอลิสเตอร์ในดีลสลับขั้วแลกตัวคามามิก้าจากราชันชุดขาวโอ้ยเฮ็ดไปตัวเทียบอย่าสิไปหาเฮ็ดสิไปแลกเขาหยังเดี๋ยวนี้โอ้ย breaking news นะครับดีลสลับขั้วช็อกโลกลิเวอร์พูลอาจจำใจทิ้งแม็กอลิสเตอร์เป็นหมากเด็ดล่อคามามิก้าผลถิ่นชุดขาว บอกคามามิก้าไม่บ่ได้เก่งเพราะมันนั่นดอกเนี่ยสิอยากได้หลายที่แอนฟิลด์นะครับลิเวอร์พูลยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาจต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่เจ็บปวดที่สุดในตลาดการซื้อขายครั้งนี้เมื่อมีรายงานว่าพวกเขาอาจจำเป็นจะต้องสละคีย์แมนอย่างอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์เพื่อเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกคว้าตัว เอดูอาโดคามาวิงกาเพชรเม็ดงามของเรอัลมาดริดมาร่วมทัพให้สำเร็จ กำแพงหินที่มาดริดเงินซื้อไม่ได้ หงแดงหมายตาคามาวิงกามาตั้งแต่ยุคของเจเก้นคล็อปและล่าสุดก็ได้ขยับเข้าหาอีกครั้งด้วยข้อเสนอ 70 ล้านยูโรหรือราว 61 ล้านปอนด์แต่ว่าคำตอบจากกรุงมาดริดกลับเป็นหมัดฮุกที่รุนแรงราชชุดขาวปักป้ายห้ามเจรจาทันทีเพราะมองว่าแข้งสารประโยชน์ชาวฝรั่งเศสรายนี้คือกระดูกสันหลังของทีมในระยะยาวที่ห้ามแตะต้อง แม็กอลิสเตอร์หมากแลกตัวที่ชุดขาวต้องการเมื่อพลังเงินสดใช้ไม่ได้ผลนะครับทางเลือกเดียวที่จะทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นก็คือ การแลกเปลี่ยนระดับบิ๊กเดียว สื่อชื่อดังอย่างอาร์ตนะครับรายงานมาว่าเรอัลมาดริดแอบเล่แม็กอลิสเตอร์มานานแล้ว และมองว่าเป็นมิดฟิลด์ที่มีคลาสเหมาะสมกับสไตล์การเล่นของพวกเขาที่สุดแม้ดาวเตะอาร์เจนตินาจะเป็นหัวใจสำคัญในยุคของอาร์เนอร์สล็อตแต่หากลิเวอร์พูลต้องการอนาคตอย่างคามาวิงกานี่คือการเสียสละที่เลี่ยงไม่ได้เพื่อแลกกับดีลประวัติศาสตร์ ถ้อยคำตัดพ้อสัญญาณร้าวจากปากห้องเครื่องอาร์เจนตินา ท่ามกลางกระแสข่าวลือแม็กอลิสเตอร์กลับทิ้งระเบิดลูกใหญ่ผ่านสกายสปอร์ตโดยบทสัมภาษณ์ที่แสดงความสิ้นหวังต่อสถานการณ์ของทีมโอกาสลุ้นแชมป์ของเราแทบไม่เหลือแล้วเราห่างไกลจากมาตรฐานเดิมทั้งฟอร์มและผลการแข่งขันและยังเปลี่ยนไปเกินไปผมขอเก็บความรู้สึกที่เหลือเอาไว้กับตัวเองดีกว่า คำพูดที่เต็มไปด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจนี้ถูกมองว่าเป็นสัญญาณทางใครทางมันหรือไม่และนี่อาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่เร่งให้ดีลสลับขั้วสถานยุโรปครั้งนี้เกิดขึ้นจริงในเร็ววัน ประเด็นร้อนที่ต้องจับตามาดริดปัด70 ล้านยูโรยันชัดคามาวิงก้าคือนักเตะที่แตะต้องไม่ได้ทางออกเดียวลิเวอร์พูลต้องใช้แม็กอลิสเตอร์เป็นส่วนหนึ่งของข้อเสนอ บรรยากาศมาคุบทสัมภาษณ์ตัดพ้อของแม็กอลิสเตอร์ยิ่งโหมเชื้อไฟข่าวลือย้ายทีม ลิเวอร์พูลอ่านเกมขาดเผยเบื้องลึกเมินอมริมก่อนโดนผีสั่งปลดชี้ระบบหลังสามคือจุดตายทำดิวล่ม เมื่อซีไซนะครับหงแดงลิเวอร์พูลพิสูจน์ให้เห็นวิสัยทัศน์ที่เหนือชั้นหลังเหตุการณ์ช็อกโลกที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสั่งปลดรูเบนอมริมพ้นตำแหน่งหลังคุมทีมได้เพียง 14 เดือนกลายเป็นเครื่องยืนยันว่าการตัดสินใจล้มดิวของบอร์ดบริหารลิเวอร์พูลในวันนั้นคือจุดเปลี่ยนที่ช่วยให้ทีมรอดพ้นจากหายนะในวันนี้ เบื้องหลังล้มโต๊ะแท็กติกที่ลิเวอร์พูลรับไม่ได้ ย้อนกลับไปก่อนยุคอาร์เนอร์สล็อตชื่อของโรเบนอมริมคือเต็งหนึ่งที่จะเข้ามารับไม้ต่อจากเจอร์เก้นคล็อปถึงขั้นมีรายงานว่าบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นกันแล้วแต่ทำไมยอดทีมแห่งแอนฟิลด์ถึงยอมถอยเหตุผลเดียวที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์คือความยึดติดในแท็กติกกำแพง3เซนเตอร์ ลิเวอร์พูลมองว่าระบบ กองหลัง3ของรูเบนอมริมเสี่ยงเกินไปและไม่เข้ากับ DNA ของขุมกำลังที่มีอยู่ ฟุตบอลไร้เสน่ห์บอร์ดบริหารวิเคราะห์ว่าสไตล์ของเขาไม่เร้าใจพอที่จะสานต่อจิตวิญญาณแบบเฮฟวี่เมทัลของเจอร์เก้นคล็อปได้การฉีกแนวทางเดิมมากเกินไปอาจนำไปสู่ความล้มเหลว กาลเวลาพิสูจน์ปีศาจแดงรับกรรมแทน ผ่านไปเพียง 18 เดือนสิ่งที่ลิเวอร์พูลกลัวกลายเป็นฝันร้ายที่เกิดขึ้นจริงที่โอลด์แทรฟฟอร์ดอมริมถูกวิจารณ์อย่างหนักว่าทำทีมน่าเบื่อและไร้ทิศทางจนนำมาสู่การถูกตะเพิดพ้นตำแหน่งนี่คือหลักฐานชิ้นโตว่าทีมแมวมองหงแดงอ่านเกมขาดและหลบระเบิดลูกนี้ได้อย่างหวุดหวิด อาร์เนอร์สล็อตยังแกร่งเครดิตดีแม้มีสะดุด ในขณะที่กุนซือร่วมลีกอย่างเอนโซมาเรสกาหรือรูเบน อโมริม ต้องกระเด็นจากเก้าอี้ แต่อาร์เนอร์สล็อตยังคงได้รับความไว้วางใจอย่างสูง แม้ฟอร์มจะมีแกว่งบ้าง แต่ด้วยสไตล์ฟุตบอลที่ดุดันและชัดเจนทำให้เขายังคงเป็นคนที่ใช่ในสายตาบอร์ดบริหารและแฟนบอล ความสำเร็จไม่ได้วัดกันแค่แต้มในวันนี้ แต่เขาวัดกันที่ใครจะยืนระยะได้นานกว่า และตอนนี้สล็อตกำลังพิสูจน์ว่าเขามีดีพอที่จะพานาวาหงแดงบินสูงต่อไป ในขณะที่คู่ปรับตลอดกาลต้องกลับไปนับหนึ่งใหม่อีกครั้ง สรุปประเด็นร้อนลิเวอร์พูลมองขาดว่าระบบอัมเรมจะพัง แมนยูพิสูจน์แล้วว่าจริง สล็อตยังคงเป็นตัวเลือกที่ถูกต้องตามยุทธศาสตร์ของสโมสรนะครับ ด่วน breaking news แผ่นดินไหวที่โอลด์แทรฟฟอร์ด แมนยูสั่งปลดอมริม เอฟเฟกต์ส้มหล่น ลิเวอร์พูลจ่อปิดดีลมาร์เกฮีร่วมกงหง ที่ลิเวอร์พูลนะครับเมื่อยักษ์หลับขยับตัว ตัวละครลับก็โผล่ มหากาพย์การไล่ล่าตัวมาร์เกฮีของลิเวอร์พูลกลับมาร้อนรุ่เป็นไฟอีกครั้ง หลังเกิดเหตุการณ์ช็อกโลกที่แมนยูประกาศแยกทางกับโรเบนอมริมฟ้าผ่าอย่างเป็นทางการซึ่งนี่อาจเป็นกุญแจดอกสุดท้ายที่จะปลดล็อกให้ประกันหลังทีมชาติอังกฤษย้ายสู่ถิ่นแอนฟิลด์ได้เร็วกว่าที่คิด เกมเปลี่ยนเมื่อทางสะดวกเพราะกุนซือคู่แข่งกระเด็น ทำไมการปลดอมริมถึงส่งผลต่อลิเวอร์พูลนี่คือทฤษฎีโดมิโนที่แฟนบอลต้องฟัง เต็งหนึ่งคนใหม่โอลิเวอร์ การ์เนอร์นายใหญ่คริสตัลพาเลซกลายเป็นตัวเต็งอันดับที่1ที่จะข้ามฟากไปรับงานที่โอลด์แทรฟฟอร์ด อุปสรรคถูกกระจัดย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์ดิวเกฮีล่มเพราะการ์เนอร์คูลาออกหากสโมสรขายกัปตันทีมออกไปแต่หากการ์เนอร์ไม่อยู่ขวางแล้วประตูก็เปิดกว้างทันที พาเลซต้องรีบขายสัญญาของเกฮีเหลือเพียง6เดือนหากไม่ปล่อยตัวในเดือนมกราคมนี้ปราสาทเรือนแก้วเสี่ยงเสียสมบัติอันล้ำค่าไปแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์หน้า หงแดงเตรียมรัฐประหารตลาดมกราคม ลิซานิวนะครับผอ.กีฬาลิเวอร์พูลกำลังจ้องเขม็งไปที่สถานการณ์นี้แม้จะมีชื่อของออร์เนเนสหรือบาสโตนี่อยู่ในลิสต์แต่มาร์เกฮีคือเป้าหมายที่พร้อมใช้งานที่สุดในเวลานี้ ด้วยสถานการณ์หลังบ้านที่แขวนอยู่บนเส้นด้ายทั้งสัญญาที่ไม่เหลือมากของอิบรามาโกนาเต้และอนาคตที่คลุมเครือของโจโกเมสทำให้ลิเวอร์พูลอาจต้องเลือกใช้สูตรสำเร็จทุ่มหน้าหนาวเหมือนที่เคยคว้าตัวหลุยส์ ดิอาซและโคดี้ กัปโปมาปาดหน้าคู่แข่งทั่วโลก หากกักเนอร์ย้ายไปแมนยูจริงเส้นทางของมาร์เกฮีสู่แอนฟิลด์จะเปลี่ยนจากขวากหนามเป็นกลีบกุหลาบทันทีจับตาดูให้ดีๆ 48 ชั่วโมงต่อจากนี้อาจจะมีความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ที่สะเทือนพรีเมียร์ลีกนะฮะ โมเมนต์บักอันกากเนอร์ไปคุ้มผ้าเหรียญแล้วมันสิเอาเกฮีไปนำสิโมเมนต์บอกพี่น้องกุริยานไปแนวเนี่ยอยู่ <laughs> นี่คือสรุปการลิเวอร์พูลนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 6 มกราคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ